สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงนะคะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะที่โทรมๆแบบนี้นะคะ เหี่ยวๆแบบนี้นะคะไม่มีดอกให้เราชื่นชมเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ มีดอกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เหี่ยวมากเลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีดอกเลยค่ะ และถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าเจอในลักษณะแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะมาบำรุงนะคะด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพิ่มความสดชื่นนะคะให้กับต้นไม้ของเรานะคะต้นไม้ของเราก็จะได้สดชื่นนะคะบำรุงทุกส่วนของต้นไม้ของเราเลยค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะได้เจริญเติบโตเร็วแข็งแรงด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะเป็นสูตรง่ายๆนะคะที่คุณผู้ชมนะคะ บำรุงแล้วนะคะต้นไม้ของเรานะคะสดชื่นทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีเหี่ยวไม่มีโทรมนะคะ แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชม สูตรง่ายๆแบบนี้นะคะ และสำหรับปุ๋ยนะคะที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะเจริญเติบโตแล้วก็สดชื่นทั้งวันนะคะก็จะมีนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะใช้เป็นนะคะสปอนเซอร์เนาะเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะคุณผู้ชมแม่วีใช้หนึ่งขวดนะคะเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะคะก็จะช่วยกระตุ้นความสดชื่นให้กับต้นไม้ของเรานะคะนี่ค่ะต้นไม้ของเราโทรมๆนะคะไม่ออกดอกดอกไม่สวยไม่งามนะคะใช้สปอนเซอร์นะคะบำรุงให้สดชื่นแล้วก็ดอกเด้งสวยงามนะคะใบตั้งเขียวขจีเลยค่ะคุณผู้ชมใช้สปอนเซอร์เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะผงชูรสนะคะคุณผู้ชมก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะช่วยเร่งการแตกรากนะคะบำรุงรากฝอยนะคะช่วยทำให้รากฝอยของเรานะคะชอนชัยไปหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นและใบนะคะเลี้ยงทุกส่วนของต้นไม้ของเราได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชม นี่เลยจ้ะผงชูรสนะคะช่วยได้ค่ะคุณผู้ชม และต่อไปนะคะแม่วีจะใช้เป็นน้ำเปล่าสิบลิตรค่ะ แล้วแม่วีจะใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องเยอะนะคะสำหรับโอลมนะคะคุณผู้ชม ลมปลิวนะคะ ลมเยอะมากอยู่ลมแรงมากเลยค่ะ หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นนี่ค่ะสปอนเซอร์นะคะเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะเพิ่มความสดชื่นให้กับต้นไม้เลยค่ะหนึ่งขวดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ เราก็ผสมนะคะทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นปุ๋ยชั้นเลิศนะคะที่จะทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นทั้งวันนะคะมีดอกที่แข็งแรงใบแข็งแรงนะคะลำต้นอวบนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้เลยค่ะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ แม่วีก็ใช้นะคะบำรุงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ส่วนมากนะคะคุณนายตื่นสายนะคะจะชอบที่มีแสงแดดนะคะถ้ามีแสงแดดแล้วนะคะจะ ออกดอกเยอะๆนะคะคุณผู้ชมอันนี้เอาวางไว้แสงแดดก็แล้วนะคะก็ไม่มีดอกนะคะแม่วีจึงใช้สูตรนี้นะคะ บำรุงนะคะนี่ค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยค่ะคุณผู้ชม ต้นไม้โทรมๆเหี่ยวๆนะคะจะได้ออกดอกสวยงามสดชื่นทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมบำรุงด้วยสูตรนี้นะคะสม่ำเสมอนะคะเพียงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะดูสิคะคุณนายตื่นสายก็จะได้มีดอกที่สวยงามแบบนี้นะคะเด้งสวยเด้งงามแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมมีใบที่เขียวอวบโอ้โหดอกเขาก็สีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ใช้สูตรนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปบำรุงนะคะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับของคุณผู้ชมได้เลยนะคะเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะให้มีใบเขียวขจีนะคะแล้วก็ออกดอกเยอะๆนะคะดอกแข็งแรงนะคะสีสวยงามด้วยค่ะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ